จังหวัดนิดนะครับ วันนี้น้อง
เชิญเลยค่ะ
ได้รับเกียรติมางานนะครับ งานงิ้วของตำบลสวนแตงครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ คุณมะลินะครับ ชาตะวณิชนะครับเจ้าของโรงท่อสวนแตงการกลนะครับ เป็นตัวแทนมอบพวงมาลัยให้กับน้องต้นข้าวบนเวทีแห่งนี้นะครับ โรงท่อสวนแตงการกลนั้นนะครับ คุณสุชินคุณมะลิชาตะวณิชนั้นนะครับ วันที่แห่ท่านก็บริจาคร้านอาหารและก็ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นมูลค่า 224,800 บาทนะครับ ให้กับทางเจ้าพ่อปรบมือให้ท่านด้วยครับ วันนี้ภรรยาของท่านเป็นตัวแทนนะครับ มอบพวงมาลัยให้กับน้องต้นข้าว นะครับ ดาวรุ่งคนใหม่ของเมืองไทยของเรานะครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณมะลินะครับและน้องต้นข้าวนะครับ
ขอบคุณค่ะโอ้โห
สวนแตงการกลนะครับลงท่อสูบน้ำนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
อาจารย์ถ่ายรูปหน่อยไหมถ่ายรูปหน่อยยืนใกล้เคียง
ไม่ได้หมายถึงพวงมาลัยนะคะหมายถึงคนให้อะค่ะ
ใส่กอดน้องหน่อยกอดน้องหน่อย ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณมะลิชาตาวนิชเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะทุกๆพวงมาลัยน้ำใจเลยนะคะที่มีให้หนูในวันนี้นะคะ รวมถึงมงกุฎด้วยนะคะสวยมากเลยนะคะขอบคุณสวนแตงการกลนะจ๊ะ พวงมาลัยสวยมากเลยนะคะอยากมาอีกเยอะๆเลยนะ <laughs> อยากให้หนูมาอีกไหมคะ อยากนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ มาสุพรรณบุรีนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือเพลงแหล่ค่ะ มอบให้สักหนึ่งบทเพลงค่ะ เพลงแหล่สักหนึ่งบทเพลงจ้า มีพื้นที่ลำไหมคะเนี่ย นั่งอยู่ที่โต๊ะก็ลำได้นะคะ โอ้นาคจ๋าสีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงเข้าแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรมาห่มกายปฏิบัติแบบ ปฏิบัติแบบองค์ พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำและเดินตามธรรมะหน้าต้องลดละ จากข่าวครึ้มครองอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมเคยสอนญาติโยมทุกๆวันจะจากกันไป จะจากกันไป ใจแทบสิ้นและจากไปครองสิ่ง เป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นละเคยเห็นนะทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกลไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ญาติโยมเลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากนะพ่อนาคจากไกลสุดแสนอาลัยหัวใจผูกพันสงสารพ่อนาค สงสารพ่อนาคต้องจากแม่และจากพ่อจากแม่จากหน้าวันวานยามเจ็บป่วยแล้วใครจะช่วยพยาบาลนมเนยเคยฉัน ตลอดมาตอนนี้ไปแล้วใครจะแล คนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตารวมทั้งสีกามองหาไม่มีแอบมองหน้ากลา แอบมองหน้ากลา น้ำตาตกและขอให้มีโชคมีราศี เราเคยคบกัน นับมานานปี นับตั้งแต่นี้ต้องห่างไกลแล้วขอเตือนสักนิดนะสักนิดและสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้คิดถึงคนเก่า ที่เรามั่นหมายสุขมาเมื่อไรแล้วจะให้ รางวัล ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ฟังเพลง